นมัสการ คณะสงฆ์นะครับ แล้วก็เจริญพรญาติโยม นะก็ธรรมะ รับอรุณวันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือเรามาตื่นรู้รับวันใหม่กับอริยสัจแห่งจิต ที่บอกว่าตื่นรู้รับวันใหม่เพราะว่าเราจะต้อง เริ่มต้นทุกวัน อย่ามีความรู้สึกว่าเริ่มแล้วก็ ปล่อยให้มันตั้งอยู่ หลายๆอย่างเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นทุกๆวัน การเริ่มต้นทุกๆวันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสมาทาน เรื่องของฉันทะ ถ้าเราจะมีความพอใจกับสิ่งไหนได้เนี่ยเราจะต้องรู้ขบวนการวิธีการของ อิทธิบาท ก็คือบาทแห่งความสำเร็จ นะดังนั้นถ้าเผื่อว่าฉันทะไม่เกิดขึ้นเนี่ย บอกได้เลยว่าความเพียรในอารมณ์ ยังไม่ต้องพูดถึงความเพียรในกุศลนะ ความเพียรในอารมณ์นั้นๆที่เราตั้งใจ มันจะทำให้จิตของเราไม่จดจ่อ จิตตะเนี่ยต้องอาศัยความเพียรในอารมณ์ นั้นความสำเร็จนะในเรื่องของ ปัญญาในการใคร่ครวญเนี่ยมันจะเกิดขึ้น โยนิโสมนสิการเป็นต้นเนาะอันนั้นเรามาดูว่าการตื่นรู้ในอริยสัจแห่งจิตเนี่ย เราจะต้องออกจาก มายาแห่งจิต เพราะว่าอริยสัจแห่งจิตก็คือการรู้ความเป็นจริง การที่เรายังรู้ความเป็นจริงไม่ได้เพราะว่ามันมีมายา คราวนี้มายาเนี่ยเราต้องมาดูนิดนึงว่าการที่เราจะเข้าถึงความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมถะและวิปัสสนา สมถะเริ่มต้นเมื่อ หยุด ความคิด วิปัสสนาเริ่มต้นเมื่อ หยุดความคิดได้ไหม ไม่ได้ วิปัสสนาคือเริ่มต้นเมื่อเห็น ความคิด ดังนั้นถามว่าหยุดกับเห็นเป็นอย่างไร หยุดความคิดก็เหมือนกับว่าเวลาที่เรามี บ้านเรารกๆกันนะ เวลาที่เราอยากจะให้บ้านสะอาดทำไง จับยัดนะ มีที่ที่ไหนก็จับยัดไว้ก่อน คือเก็บไว้ก่อนผักชีโรยหน้าแต่จริงๆแล้วยังไม่ หาของไม่เจอ หรือว่าเวลาเกิดอะไรฉุกเฉินเนี่ยเราจะ วุ่นวายจะหาอะไรสักทีนึงเป็นไงเอ่ยรื้อทั้งบ้าน นึกออกไหมเอ่ยเพราะไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนนะนั้นเวลาที่เราสมถะเนี่ยหยุดไว้ก่อนเพื่อที่จะเจริญกรรมฐานแต่ว่าก็ชั่วคราว พอเรารับอารมณ์ถามว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับอานาปานสติได้ตลอดไหม ไม่ได้ เพราะเราจะต้องอยู่กับอย่างอื่นที่เป็นนิมิตอนุพยัญชนะอื่นไม่ใช่ลมหายใจอย่างเดียว นะดังนั้นส่วนในเรื่องของ การเห็นความคิดเหมือนกับว่าเราเอาของเนี่ยนะ ที่มันมีอยู่มากๆเนี่ยทำยังไง ค่อยๆแยกแยะ ว่าสิ่งไหนควรจะเก็บไว้ที่ไหน ดังนั้นใช้เวลาไหม ใช้เวลา ดังนั้นวิปัสสนาไม่ได้แปลว่าเราจะต้องจัดการความคิดให้มันหมดเร็วๆ มันหมดไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับอารมณ์แค่อย่างเดียว จึงทำให้สามารถที่จะ หยุดมันได้เลยนะดังนั้นก็คือการ วิปัสสนาเนี่ย <coughs> เราจะต้องเริ่มเห็นมายาแห่งจิตคือความคิด ทุกๆอย่างเนี่ย เวลาที่เราเห็น เราเห็นไม่ทันความเห็นการเห็นนั้น เราคิดในการเห็น เราคิดในสิ่งที่ได้ยินเราคิดในสิ่งที่ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส หรือความคิดของเราที่เกิดขึ้นมาดังนั้นหมายความว่าการที่เราจะเริ่ม สังเกต ในวันใหม่ที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะต้อง เห็นความคิดแต่ถามว่าเห็นยากหรือเห็นง่าย เห็นยากหรือเห็นง่าย สิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเพราะว่าเป็นสภาพที่เรียกว่ากระซิบ เรียกว่าชับปา ถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เราเนี่ย พุ่งไปในอารมณ์ คือเรายินดีและยินร้ายในอารมณ์ จิตที่ยินดียินร้ายในอารมณ์เนี่ย จะไม่เห็น ทั้งความคิดและเห็นทั้งคนที่คิด เพราะมีฉันทะอยู่กับอารมณ์ดังนั้นจิตกับอารมณ์เนี่ย รวมกันอยู่ เราจะไม่เห็นเลย นะดังนั้น มายาแห่งจิตก็คือความอยากในความคิดนั่นแหละความอยากในนิมิตอนุพยัญชนะการ ยึดถือในความคิด การสำคัญตนในความคิดกับผู้อื่น ก็คือพูดง่ายๆว่าตัณหาทิฏฐิมานะเนี่ยเราจะไม่เห็น ดังนั้นถามว่า สิ่งที่เราเห็นเราเห็นอะไรเอ่ย สิ่งที่ไม่ได้เป็นเสียงกระซิบคือ ความฟุ้งซ่าน ถามว่าทำไมความฟุ้งซ่านจึงเห็น ทำไมเห็นความฟุ้งซ่าน ทำไมไม่เห็นชับปาเสียงกระซิบแต่เห็นความฟุ้งซ่าน เพราะว่าเราไม่ได้ยินดียินร้าย ในนิมิต อนุพยัญชนะหรืออารมณ์นั้น เพราะว่าอะไรเอ่ย คำว่าฟุ้งซ่านเป็นเพราะว่าเราไม่มีความพอใจในความคิดนั้น และเราก็รับอารมณ์นั้นไม่มั่น พอเรารับอารมณ์นั้นไม่มั่นเรามีการเปลี่ยนอารมณ์เราจึงเห็น ความคิดเมื่อกี้ความคิดเมื่อกี้ความคิดเมื่อกี้ดังนั้นจึงทำให้เราจะเห็นความฟุ้งซ่าน แต่เราจะไม่ได้เห็น มายาแห่งจิตคือความคิด ในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินโดยการที่ เป็นไงเอ่ย พึงพอใจ ดังนั้นถามว่าการตื่นรู้ ในเรื่องของอริยสัจแห่งจิตก็คือการสังเกตมายาแห่งจิตเนี่ยนะตัณหาทิฏฐิมานะ ในอารมณ์ ที่ เราเข้าไปยินดียินร้ายในอารมณ์นั้นเนาะ นั้นถามว่าจะทำยังไง ทำไงเอ่ย ทำยังไงจะเห็น ไหนลองบอกสิว่าทำไงถึงจะเห็น ทำไงเอ่ย ง่ายนิดเดียว มีสติมีสติก็ยังยาก <laughs> ฮะ ศรัทธาก็ยังยาก ง่ายกว่านั้นอีกนะ โอ้ปัญญายิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยโยมแม่วันดี <laughs> ฮะ อะไรนะ โยนิโสก็ยังยาก โยนิโสก็ใช้ศรัทธานะ สมาทานมันเริ่มจับได้แล้ว <laughs> ตั้งใจเนี่ยถามว่ามันยากหรือง่าย ตั้งใจว่าจะทำ พอฟังวันนี้แล้วนะว่าเราจะตั้งใจสังเกตนะสังเกตเสียงกระซิบ สังเกต ความคิด ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยตั้งใจว่าเราจะสังเกตความคิด แล้วเรามีความรู้สึกว่าความคิดที่ซัดส่ายเป็นความฟุ้งซ่านอันนี้เรา เห็นเวลาที่เราอยู่ ในการเจริญอานาปานะอยู่แล้วเพราะอะไรเอ่ย เราอยู่กับอารมณ์เดียว แล้วพอเราไปอยู่กับอารมณ์อื่นซัดส่ายเรื่อยๆเราจะเห็นง่ายแต่พอเรามาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเราไม่มีเครื่องอยู่ใช่ไหม เราก็ไปอยู่กับนิมิตอนุพยัญชนะคืออารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายที่มันดีและไม่ดี พอเราเข้าไปเสพแล้วเนี่ยความคิดในสิ่งที่เห็นความคิดในสิ่งที่ได้ยินจึงไม่เห็น มันรวมกันแล้วมีฉันทะความพอใจในอารมณ์นะ นั้นจึงทำให้ต้องสมาทานว่าเราจะ สังเกต ความคิดนะตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ยให้พยายาม หาเครื่องอยู่คือลมหายใจ และพยายามสังเกตความยินดียินร้ายในอารมณ์นั้นให้ได้ และเราจะเห็นถามว่าเห็นแล้วหยุดไหม เห็นแล้วหยุดไหม โยมแดงว่าไม่หยุดไม่หยุดทำไงดี พอเราเห็นความยินดียินร้ายแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเป็นไงเอ่ย ถ้าเป็นสมถะก็คือต้องหยุดความคิดถ้าเป็นวิปัสสนาคือจะต้องเห็นความคิดหมายความว่าขณะที่เรารู้ว่าจิตยินดียินร้ายขณะรู้พอยัง รู้พอไหม โยมตุ้มบอกไม่พอไม่พอแล้วทำยังไง ถ้าเราทำอะไรมากกว่านี้เนี่ยจะเกิดความรำคาญใจ แค่รู้ ดังนั้นก็คือเรารู้ว่าจิตยินดียินร้ายแต่ว่าไม่ได้ให้หยุด หมายความว่าเราเห็นความคิดนั้นแล้วเนี่ย เราก็เป็นไงเอ่ย เราก็คิดใหม่ คือหมายความว่าการที่เห็นความคิดเนี่ยรู้ว่าความคิดนั้นไม่ดีแล้วก็รู้อีกว่าถ้าความคิดในอารมณ์นั้นที่ดีจะเป็นยังไง เป็นยังไง ก็คิดเป็นไปในเรื่องของกรรมและผลของกรรม แล้วก็หาว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเรายึดอะไร จริงๆแล้วเนี่ยการเห็นความคิดคือเราจะต้องเปลี่ยนความคิดที่ไม่เป็นระบบระเบียบ ให้มาเป็นความคิดที่เป็นระบบระเบียบให้ได้นี่คือวิปัสสนา ถ้าเราไม่เดินปัญญาเลยเราเอาแต่หยุดความคิด พอหยุดไม่ได้ก็รู้สึกรำคาญใจ ไม่พอใจอีกว่าไม่ชอบเลยความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเผื่อว่าเรามีความรู้สึกว่า สังเกตความคิดตั้งแต่ แรกๆความคิดนั้นจะยังไม่รุนแรงมาก ดังนั้นจึงทำให้เราสามารถที่จะ โยนิโสมนสิการในความคิดที่เพิ่งเริ่มเกิดใหม่ๆในการยินดียินร้ายกับอารมณ์นั้นได้ นั้นวันนี้นะให้ตั้งใจเลยนะตั้งแต่เช้าว่าเราจะสังเกตเสียงกระซิบคือเสียงที่หนึ่ง ไม่งั้นเสียงที่สองจะไม่เกิด ส่วนเสียงที่มันมีหลายๆเสียงเนี่ยความฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่ปรโตโฆสะนะ ปรโตโฆสะเนี่ยมันเกิดจากการที่เรา ได้ยินเสียงหนึ่ง และเสียงสองนั้นน่ะเกิดขึ้นแค่นั้นเอง ไม่มีเสียงมากมายหลายทิศทางก็คือแค่ได้ยินว่า เรา มีความคิดอะไรในอารมณ์นั้น การยินดียินร้าย และมีเสียงที่สองบอกว่าความคิดนั้นไม่ถูกต้อง นะดังนั้นก็คือ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะมาละเอียดกันในเรื่องของ อะไรเอ่ยการไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะในชีวิตประจำวันให้ละเอียดนิดนึง เราจะต้องจัดการในเรื่องของนิมิตอนุพยัญชนะที่ ควรอะไรเอ่ยควรคิด หมายความว่าคิดเพื่อให้เป็นไปกับความเข้าใจ ดังนั้นถ้าเรา ไม่จัด ระบบระเบียบความคิดของเรา ไม่มีทางที่เราจะถือโดยนิมิตไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะได้นานๆเราจะมีความรู้สึก ไม่มั่นคงในการที่อยู่กับ สิ่งที่ไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะนะนั้นจึงทำให้การลดการปรุงแต่งเนี่ย พื้นฐานข้างในต้องมีความเข้าใจพอสมควรกับอารมณ์นั้นๆที่เรา จะไม่ถือโดยความสวยงามและรายละเอียด นะดังนั้นก็ให้เราไปเป็นยังไง สมถะเริ่มเมื่อหยุดความคิดวิปัสสนาเริ่มเมื่อเห็นความคิดขอให้ มีฉันทะในการเห็นความคิด และไม่รำคาญใจ และก็เป็นมิตรกับ ความคิดนั้นว่าความคิดนั้นเป็นไงเอ่ย เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีใครอยากให้มันเป็นไหม ไม่มี แต่มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือไม่อยาก ไอ้ตัวไม่อยากเนี่ยเพราะไม่เห็นเหตุปัจจัยว่าเรามีกิเลสเนี่ย คนมีกิเลสแล้วถามว่ากิเลสเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติไหม เป็นเรื่องปกติไหมกิเลสเกิดขึ้น ปกตินิวรณ์ปกติแต่กายวาจาที่ออกมาเนี่ยไม่ปกติ เป็นคนที่ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ปล่อยให้ล่วงออกมาทางกายวาจาอันนี้มากไป แต่นิวรณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเพราะมีปัจจัยให้มันเกิด เมื่อรับอารมณ์ ก็ต้องเกิด แต่เกิดนี่ก็คือไม่ต้องอะไรนอกจาก รู้นะโยมใจบัวแค่รู้ว่า เรายินดียินร้ายในอารมณ์และเห็นความคิดที่กำกับตัวเราเองกำกับให้ตัวเราเองคิดแบบนั้นต่อ จากที่เห็นคิดอย่างนั้นต่อจากที่ได้ยิน ใช้ไม่ได้เลย ทำไมทำอย่างนี้เอาอีกแล้ว ไหนบอกแล้วอะไรแบบนี้นะ เป็นแต่ชับปาความกระเสียงกระซิบของตัณหานะวันนี้ก็ไปตื่นรู้กับอริยสัจแห่งจิตโดยการ สังเกตมายาแห่งจิตแล้วเราถึงจะเข้าถึงอริยสัจแห่งจิตนะอนุโมทนากับพวกเรา